สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบ้านสวนดวงดาวฟาร์มก็พามาดูกิจกรรมการเลี้ยงหอยทากนวลช่วงนี้เป็นช่วงฤดูย่างเข้าหน้าร้อนนะคะ ก็เพิ่งหมดหนาวไปก็จะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว นี่เป็นหอยทากนวลใน คอนโดนะคะที่ดวงดาวฟาร์มเลี้ยงเอาไว้นะคะ ตอนนี้นะคะทางเราก็ บริหารจัดการฟาร์มก็คือมีการนำมาเลี้ยงด้านหลังนะคะ เพราะว่าให้ง่ายต่อการดูแลนะคะ ช่วงนี้ไม่แนะนำนะคะให้ลูกค้านำหอยไปเลี้ยงนะคะ เพราะว่ามีบางท่าน ทักทายเข้ามาว่าต้องการหอยหอมหอยทากนวลไปเลี้ยงนะคะ ช่วงนี้หอยค่อนข้างจะปรับตัวยากหน่อยนะคะ ก็แนะนำว่าให้เลี้ยงประมาณช่วงกลางฝนนะคะ เขาจะ เขาจะไข่พอดีนะคะ วันนี้ดวงดาวฟาร์มก็ เพิ่มนะคะพรมน้ำให้น้องหอยนะคะ ก็หลังจากที่พรมน้ำเสร็จเด็กๆก็ตื่นตัวนะคะ ตื่นขึ้นมาเล่นน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ตื่นขึ้นมาเล่นน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า เด็กๆตื่นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวตอน กลางคืนเดี๋ยวดวงดาวฟาร์มจะพามาดูกิจกรรมนะคะ อาจจะมีการเพิ่มให้อาหารเข้าไป ซึ่งอาหารตรงนี้อาจจะเป็นพืชผักนะคะ หรือว่ามะละกอดิบ หั่นเป็นแว่นตากแดดสักสองแดดนะคะ แล้วก็ล้างยางมะละกอออกนะคะ เพราะว่ามันจะได้เก็บได้นานหน่อยนะคะ ไม่แนะนำให้กินอาหารที่มันอ่าเป็นจำพวกผลไม้สุกนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราให้ผลไม้สุกแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวนำพาของมดช่วงหน้าแล้งนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตื่นแล้วนะคะ ตื่นขึ้นมาแล้ว เนื่องจากว่าดวงดาวฟาร์มพรมน้ำนะคะ พรมน้ำ ตื่นแล้วนะคะ ตื่น เอ่อลักษณะนะคะ สังเกตดูบ่อนะคะ บ่อเนี่ยดวงดาวฟาร์มก็จะมีน้ำนะคะ เมื่อกี้เพิ่งพรมน้ำไป อันนี้ต้องวิทน้ำออกมานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเยอะไป ไม่ต้องให้เยอะนะคะ แค่อ่า กะว่ามันมีน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องหอยตกน้ำนะคะ ก็ให้อ่าชื้นๆแฉะๆแค่นี้นะคะ แล้วก็มีดินจำปลวกนะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ให้เขาได้ได้กินตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะใบไม้ เพราะว่าพวกเธอจะซุกตัวลง ใต้ใบไม้นะคะ ในการพรางตัวนะคะ ดินก็จะแฉะ ไม่ต้องแฉะมากนะคะ พอดีดวงดาวฟาร์มรดน้ำเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวก็จะแห้งนะคะ ก็ชื้นๆหน่อยนะคะ ก็ วันนี้มาปลุกให้ตื่นนะคะ ก็สังเกตดูเด็กๆนะคะ สังเกตดูเด็กๆ พอตื่นแล้วก็เริ่มหิวนะคะ เริ่มหิวแล้ว อาหารช่วงนี้ก็จะมีพวกดินใบไม้นะคะ ดินแล้วก็ใบไม้ เนี่ยค่ะ ดูสังเกตดูนะคะ เนี่ยจะเริ่มหิวแล้วนะคะ เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นมื้อเย็นนี้เดี๋ยวจะเอาผักมาให้กินนะคะ ก็อาจจะเป็นพวกตำลึงอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้พรมน้ำนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จัดการบ่อนะคะ เนื่องจากว่าน้ำก็ที่ให้ก็บางบ่อก็แห้งนะคะ มาเช็คน้องหอยนะคะ ในการ เลี้ยงหอยช่วงหน้าแล้งแล้วก็หน้าหนาวค่อนข้างจะต้องดูแลหน่อย แล้วก็ช่วงที่เรามีการขนย้ายนะคะ ถ้าตายก็ต้องมีการจับออก เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้อ่ามีกลิ่นนะคะ ตรงนี้ ตื่นนะคะ เด็กๆตื่นนะคะ สองอาทิตย์มาเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ พยายามอย่ารบกวนเขามากนะคะ เลี้ยงแบบนี้มดจะไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเราควบคุมในเรื่องของความชื้นแล้วก็อาหาร นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ